สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก่อนอื่นต้องขอ อ่า สวัสดีทุกคนอีกครั้ง นะครับก็เป็นเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสมาร้องเพลงในโรงหนังแบบนี้นะครับตื่นเต้นมากๆนะครับผมสวัสดีนะครับสมาชิกเมืองไทยสมายคลับทุกคนด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ฮะเอ่อเป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสมาที่เซ็นทรัล เซ็นทรัล เซ็นทรัล เซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับผมสวัสดีชาวอุบลราชธานีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เราถือโอกาสแสดงความยินดีกับสาขาใหม่ของเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนี่นะครับเปิดที่นี่อีกหนึ่งสาขาแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราได้มีโอกาสมาแสดงความยินดีด้วยกันนะครับวันนี้ฮะก็ยังมากันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะยังไม่ครบหรือว่ามีแค่นี้ครับ ก็ทั้งหมดมีประมาณสองร้อยกว่าคนทั้งหมดนะครับเต็มพื้นที่นะครับผมวันนี้ก็มา Meet and Greet กับกัน นภัทรครับวันนี้กันเตรียมเพลงมาฝากทุกคนหลายเพลงเลยนะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงหนึ่งในพันล้านนะครับเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับดีใจมากที่ได้มีโอกาสมา Meet and Greet กับทุกคนนะฮะแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปสัมผัสกับใกล้ชิดเลยโอเคป่ะอ่า อ่ะ เพลงต่อไปครับเพลงนี้ ใครร้องตามไม่ได้เนี่ยเฉยเฉย นะครับผมไปฟังดีกว่า พยายามจะทำวิธีต่างๆเธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังต้องคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ไปใจฉันยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เคย เปลี่ คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไรพร้อมๆกันดังๆเลยเริ่ม ไกลแค่ไหนจนกว่า บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ขอเสียงคนมีความสุขกันได้ไหมครับ อ่า แสดงว่ามีความสุขจริงๆ ป้ายไฟสวยงามมากๆ มาท่อนสุดท้ายช่วยกันร้องดังๆอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย ขอบคุณมากๆครับผม ไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับเป็นเพลงที่ดังมากๆนะฮะดังมากๆร้องกันดังเหลือเกินดังกว่าเพลงกันอีกนะครับผมก็รู้สึกปลื้มปิติมากๆเลยวันนี้นะฮะครับก็วันนี้เรามาร้องในบรรยากาศของโรงหนังนะครับเดี๋ยวสักพักจะมีป๊อปคอร์นมาแจกนะครับผมแล้วก็นั่งกินกันไปมีไหมฮะไม่มีไม่มีแซวแซวเล่น